เกินฝันกลัฟเคลียร์เรื่องลูกรักช่อง3ยิ้มรับได้ประกบแต่นางเอกตัวแม่ นับตั้งแต่จรดปากกาเซ็นสัญญาเข้าสู่สังกัดหนุ่มกลัฟ คณาวุฒิก็ถูกจับตามองมาตลอดว่าขึ้นแทนเป็นพระเอกลูกรักคนใหม่ป้ายแดงของช่อง3แล้วสำหรับหลังได้ร่วมงานประกบนางเอกซุปตาตัวแม่ของช่องแบบรัวๆไล่มาตั้งแต่เจนนี่เทียมโพสุวรรณและล่าสุดแอนทองประสมที่เตรียมในภาพยนตร์เรื่องบัวผันฟันยับเป็นการโชว์ฝีมือทางจอเงินเป็นครั้งแรกด้วย เกี่ยวกับเรื่องนี้หนุ่มกลัฟยอมรับว่ามาไกลเกินฝันเรื่องลูกรักนั้นตนเชื่อว่าผู้ใหญ่คงมองเห็นศักยภาพในตัวและไม่กลัวว่าเพื่อนร่วมช่องจะมองว่าตัวเองได้แต่งงานบิ๊กๆซึ่งยอมรับว่าต้องทำการบ้านหนักมากเพราะเมื่อโอกาสมาก็ไม่อยากทำให้ผู้ใหญ่ผิดหวังตั้งใจอยากจะเรียนเรื่อง acting เพิ่มแต่ติดปัญหาเรื่องคิวยังไม่ลงตัว จะพยายามพัฒนาฝีมือให้สมกับความเป็นมืออาชีพและความไว้วางใจจากผู้ใหญ่